ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
រៈ795គុណ5នាក់ហើយនឹងតាថាវហ្នឹងម្នាក់អស់5គុណ។
ชาวลาวหนุนไทยรบให้จบ ลบเขมรออกจากแผนที่โลก ด้านสื่อลาวและสื่ออินโดนีเซียชัดเจน รายงานกัมพูชายิงก่อน หลังจากที่สื่อตะวันตกพาดหัวข่าวเข้าข้างกัมพูชา ล่าสุดทหารเขมรร่วงดับเพิ่มอีก 5 ราย จากเหตุการณ์การดวลปะทะรอบใหม่ค่ะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา แต่แน่นอนว่าฝ่ายกัมพูชาค่ะมีการสูญเสียเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีก่อน ล่าสุดค่ะเพจนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวกัมพูชาซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับสมรังสีได้มีการออกมาโพสต์รายงานการเสียชีวิตของทหารกัมพูชาเพิ่มเติมอีกจำนวน 5 รายว่าในเพจพันพนาเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาได้มีการโพสต์ว่ากองทัพแนวหน้าของฝ่ายเราเสียชีวิตเพิ่ม 5 รายและอีกโพสต์ค่ะได้มีการแนบคลิปสนทนาที่ระบุการเสียชีวิตของทหารกัมพูชา 5 นายพร้อมกับมีการระบุในคลิปว่าเป็นทหารสังกัดกองพลน้อยที่ 795 ซึ่งก็เป็นหน่วยที่ก่อนหน้านี้ค่ะถูกส่งไปประจำการที่เขาพระวิหารแต่อาจจะมีการโยกย้ายกำลังพลไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดซึ่งขณะนี้ค่ะมีการรายงานว่าพื้นที่ที่ดุเดือดที่สุดก็คือพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายอย่างไรก็ตามแม้ฝ่ายไทยพยายามที่จะเปิดเผยความจริงสู่สายตาชาวโลกแต่กลายเป็นว่าสื่อระดับโลกหลายสื่อกลับทำเกือบเสียเรื่องกลายเป็นมีพฤติกรรมค่ะเอ็นเอียงไปเข้าข้างกัมพูชาด้วยการพาดหัวข่าวสร้างความเข้าใจผิดไปทั่วโลกเช่นที่เพจ Army Military Force ค่ะได้มีการรวบรวมข่าวพร้อมกับมีการระบุว่าสื่อดังระดับโลกร่วมกันรายงานข่าวเข้าข้างเขมรทั้งหมดบิดเบือนและกล่าวหาไทยเป็นผู้เปิดฉากโจมตีกัมพูชาแต่อย่างไรก็ตามค่ะจากการตรวจสอบเนื้อหาของสื่อได้มีการรายงานว่าประเทศไทยเปิดการโจมตีกัมพูชาทางอากาศไม่ได้กล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นผู้เปิดฉากการปะทะพร้อมยังมีการระบุว่าไทยและกัมพูชาต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันแสดงให้เห็นว่าเป็นเพียงแค่การพาดหัวข่าวเพื่อดึงดูดให้คนสนใจมากขึ้นถึงแม้จะไม่ได้กล่าวว่าประเทศไทยโจมตีก่อนแต่ข้อความดังกล่าวค่ะก็สร้างความสับสนและสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่รับสารจำนวนไม่น้อยแต่ในมุมมืดก็ยังมีมุมสว่างค่ะก็ยังมีสื่อที่จริงใจและเป็นสื่อที่เป็นมิตรประเทศอย่างสื่ออินโดนีเซียคอมปัสค่ะก็ได้มีการรายงานอย่างตรงไปตรงมาว่าความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาปะทุขึ้นอีกครั้งกองทัพไทยยืนยันว่าได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศสถานที่มั่นของกองทัพกัมพูชาเมื่อวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 กองทัพไทยดำเนินการโจมตีดังกล่าวหลังจากการยิงปะทะกันจนทหารเสียชีวิต1นายในแถลงการอย่างเป็นทางการพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกไทยกล่าวว่าเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อกองทัพกัมพูชายิงใส่ทหารไทยในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเช้าตรู่วันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นพร้อมกับมีการลงภาพจากฝั่งไทยและก็ยังมีชาวลาวค่ะที่ยังคงมีจุดยืนเคียงข้างไทยอีกเป็นจำนวนมากต่างก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ได้มีการออกมาร่วมส่งกำลังใจให้กับประเทศไทยและหนุนให้ไทยกำราบกัมพูชาให้จบแม้แต่สื่อของลาวข่าวสดนิวเฟรสก็ได้มีการร่วมรายงานข่าวนี้ว่ากัมพูชายิงใส่ทหารไทยมาตั้งแต่เช้ามืด 8 ธันวาคม 2025 พลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการณ์ด้วยกล่าวหาว่าประเทศไทยยิงก่อนซึ่งกลายเป็นว่าเมื่อชาวลาวได้เห็นข่าวนี้กลับไม่เชื่อทางฝั่งกัมพูชาค่ะมีการเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่นรู้ว่าไทยเขาให้เกียรติไม่อยากจะยิงเห็นเป็นประเทศที่เล็กกว่าเขาทหารอาวุธเศรษฐกิจประเทศไทยชนะอยู่แล้วในเมื่อความอดทนมันมีขีดจำกัดก็จัดมันโลดสู้ๆไทยจัดมัน อีกคนค่ะก็มีการตำหนิกัมพูชาว่ากัมพูชาทำตัวเหมือนเป็นเด็กน้อยคล้ายๆแบบเด็กน้อยห้าวใส่ผู้ใหญ่มาตีเขาแล้วเขาตีกลับก็ร้องหาฟ้องพ่อฟ้องแม่ทุกอย่างมันทำตัวเองครั้งหนึ่งมันก็อยากที่จะตีกับเราเรื่องดินแดนนี่แหละแต่สู้ไม่ได้เลยถอยสุดท้ายไปทางช่องทะเลไปใส่เวียดนามสุดท้ายเวียดนามสวนกลับก็ร้องทำตัวกลางๆอยู่แค่นี้แหละและก็มีชาวลาวเข้ามาบอกว่าเชื่อประเทศไทยว่าเชื่อว่าไทยไม่ยิงก่อนแล้วครั้งก่อนที่กัมพูชาโจมตีใส่โรงพยาบาลไทยมันก็ไม่สมควรทั้งที่ประชาชนของตัวเองก็ไปรักษาอยู่ที่นั่นและต่างก็มีการส่งแรงใจมาให้ประเทศไทยว่าพี่น้องชาวไทยสู้ๆเกมนี้เชียร์ไทยเด้ออย่าให้เหลือจัดไปเขมรต้องการไทยจัดให้แล้ว F16 ลบมันออกจากแผนที่เลยไม่ชอบความสงบดีนักจัดให้หนักทหารไทยสู้ๆ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493